สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูขออนุญาตถอดแมส มาเจอหน้าคุณครูแล้วเรามาเรียนวิชา ถูกต้องค่ะภาษาไทยเตรียมหนังสือยังคะ เตรียมหนังสือแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันอีกโอ้ภาษาไทยนี่จะมีเยอะมากนะคะเรื่อง เตรียมหนังสือแล้วเปิดหน้า79นะคะ79จะเป็น นิทาน เด็กๆชอบไหมคะนิทาน ชอบคุณครูจะ เล่าให้ฟังนะคะเด็กๆไม่ต้องอ่านให้เสียเวลา นิทานเรื่อง หญิงชรา ตามืดมัว หญิงชราคนหนึ่ง ตามืดมัวลง มองอะไรไม่เห็น นะคะเด็กๆดูตามไปนะคะ จึงให้ คนเชิญหมอมารักษาตาให้ หมอที่มารักษาตา เห็นหญิงชรามีทรัพย์สินมากมาย จึงหยิบติดมือกลับไปทุกครั้งที่มารักษา โดยใน ระยะแรกๆหมอ ให้ยาที่ไม่ถูกกับโรคของหญิงชรา เพื่อจะได้ขนสมบัติไป เมื่อหมอขนสมบัติของหญิงชราไปจนหมดบ้าน จึงนำยา ที่ดีมารักษาจนหญิงชราหาย และขอรับ ค่ารักษา จากหญิงชรา หญิงชราไม่ให้ หมอจึงฟ้องศาล เมื่อศาลถามหญิงชราว่า ทำไมจึงไม่จ่ายค่ารักษาตาให้หมอ หญิงชราให้เหตุผลว่า ก่อนที่ตาจะ มืดมัว หญิงชรามีทรัพย์สมบัติอยู่เต็มบ้าน เมื่อตามืดมัว ก็มองไม่เห็นทรัพย์สมบัติ ในบ้าน ขณะนี้หมอบอกว่า รักษาตา ให้ดีแล้วแต่หญิงชราก็ไม่ยอม ก็ ยังมองไม่เห็นทรัพย์สมบัติในบ้านเลยดังนั้นหมอจะบอกว่ารักษา หายแล้วได้อย่างไร เห็นไหมคะตัวละครมีกี่ตัว มีหญิงชรามีคุณหมอใช่ไหมคะ เราต้องทราบตัวละครก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะ คิดเรื่องดำเนินเรื่องต่อไปเขามีคำถามสนุกสนุกถามนะคะเขาบอกว่า หญิงชราเป็นโรคอะไร โรคตามืดมัว นะคะก็จะบอดมองไม่เห็นน่ะนะคะแต่ต้องค่อยๆมืดไปก่อน ต่อไปเขาบอกว่าทำไมหญิงชราจึงไม่ยอมจ่ายเงินค่ารักษาให้หมอ เพราะอะไรคะ เด็กๆบางคนตอบถูกเพราะ คุณหมอเนี่ยได้หยิบทรัพย์สินของ หญิงชรานะ ไปวันละชิ้นวันละชิ้นจนทั้งหมดบ้านเลย นะคะ ต่อไปเขาบอกว่าหมอเป็นคนอย่างไร เป็นคนอะไรคะ เป็นคนโลภมากเห็นแก่ตัวเห็นแต่ทรัพย์สินของคนอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่ของตัวหยิบไปเฉยๆ อย่างนี้ดีไหมคะนิสัยแบบนี้ดีไหมคะ ไม่ดีเลยนะคะเด็กๆอย่าทำนะคะต้องให้เจ้าของอนุญาตก่อนนะคะหยิบไปได้ถ้าไม่อนุญาต หยิบไม่ได้ถ้าหยิบไปถือว่าเป็นขโมยนะคะตอนนี้ นักเรียนก็ดูใน หนังสือเตรียมดินสอ นักเรียนมาวงคำที่มีสระอือสระอือจะมี สระอิแล้วก็มีขีดสองขีดนะคะ บรรทัดแรกเลย มีไหมคะ มีคำว่า มืดนะคะบรรทัดแรกเลยตามืดเห็นไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีต่อไปบรรทัดที่สองมีไหมคะ ไม่มีบรรทัดที่สามมีไหมคะ ไม่มีสระอือมี บรรทัดที่สามตรงหัวเลยนะคะเขาบอกติดมือ นะคะติดมือกลับไปต่อไป บรรทัดที่สี่ ไม่มีบรรทัดที่ห้า ก็ไม่มีบรรทัดที่หก ไม่มีบรรทัดที่เจ็ดเด็กๆรู้จักและมีตอนสุดท้ายเลยนะคะมืดมัวจะมืดมัวนะคะ บรรทัดที่8ก็มีตรงกลางๆหน้าเมื่อตามืดนะคะ บรรทัดที่9บรรทัดสุดท้าย ไม่มีนะคะเก่งมากเลยเด็กๆนะคะนี่มาดูคุณครู ขึ้นกระดานไว้ให้นี่ สระอือเห็นนะคะสระอือนี่เป็นเสียงยาวนะคะวิธีเขียนจากฐานข้างล่างก่อนนี่เลข1แล้วก็โค้งมาเลข2แล้วก็ขีดขีดนี่เป็นเลข3เขียน3 step ด้วยกันนะคะ1 2และ3นะคะเขาบอกว่า เขียนสระอือเนี่ย ไว้ข้างบนนะคะข้างบนพยัญชนะต้น คำสระอือเนี่ย ที่ไม่มีตัวสะกดจะมีตัวอ ตัวออ่างเนี่ยเขาเรียกตัวอนะคะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเช่นมือ มออือนะแล้วมีออ่าง เพราะอันนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็บอก มี ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวให้เขียนสระอือเนี่ยตรงพยัญข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สองเช่นหวือ หวือหรืออะไรพวกนี้นะคะ พยัญชนะต้นก็หอหีบวอแหวน ถ้าหรือหอหีบรอเรือเห็นไหมคะ พยัญชนะต้นนี่จะอยู่ข้างหลังพยัญชนะ ต้นเรียกว่าตัวสะกด ตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะบางคำเนี่ยจะมีพยัญชนะต้นสองตัวแล้วก็มีตัวสะกดด้วยเช่น หนืดหอนออือดอหนืดนะคะนี่หอหีบนอหนูเป็นพยัญชนะต้นสองตัวแล้วก็เขียนสระอือไว้ตรงตัวที่สอง แล้วก็มีตัวสะกดคือดอเด็กนะคะ มาตราแม่กด นะคะ อันนี้ฝึกอ่านนะคะฝึกอ่าน ก็มีอยู่ในหนังสือของเด็กๆนี่แหละนะคะอ่าน มือ สะกดว่ามออือมือ อือ สะกดว่าออืออือไม่โทอือ ฟืน ฟออือนอฟืน หรือนะคะคล้ายๆกันเลยหวือ หอสะกดว่าหอรออือหรือ ปลื้ม อันนี้มี พยัญชนะต้นสองตัวสะกดว่าปลออือมอปลื้มไม่โทปลื้มเห็นไหมคะ เป็นไงคะ หัดสะกดแล้วยากไหม ไม่ยากนะคะนักเรียนเปิดไปหน้า 81จะมีการบ้านให้เด็กๆทำการบ้านหน่อยนึงนะคะดูรูปแล้วให้เติมพยัญชนะต้น เห็นไหมคะยากไหม ไม่ยากนะคะ ข้อที่2ข้อที่3นี่ เขาเขียนแยกออกมาแล้วให้รวมเป็นคำคำเดียวกันนะคะ ทำได้ไหมคะ เพราะนั้นการบ้านก็จะมีแค่นี้แหละ2ข้อง่ายๆทำเลยนะคะเราเรียนแล้วทำเลย ฉะนั้นคุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะเขียนสวยๆนะคะสวัสดีค่ะ